ไปเลยนะ <coughs> ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญสุขเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทุกท่าน ซึ่งในวาระโอกาสวันนี้ อาตมาภาพพระครูวิพิธประชานุกูลเจ้าวาดวัดหัวริน ได้มีโอกาสได้มาออกรายการธรรมะรับอรุณ เพื่อแบ่งปันในเรื่องของหลักธรรมคำสอนขององค์พระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดแสงสว่างในดวงจิต คิดสิ่งที่ดี ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความปรารถนา ที่จะทำให้เกิด ซึ่งมรรคผลนิพพาน เป็นบุญญาราศี เป็นบุญบารมีธรรม คือคณะสัตยาญาติโยมท่านทั้งหลายได้มีมงคลแก่หู ได้มี มงคลแก่ตา ได้ฟังพระสนทนาธรรม ก็รู้สึกว่า จะเป็นมงคลชีวิต วันนี้อาตมาภาพมากับบรรยากาศที่ ชื่นใจเย็น หลังจากที่ ได้ห่างหายรายการไปทั้งสองสัปดาห์เพราะว่าต้องเข้าไป ปฏิบัติศาสนกิจ แล้วก็ไปดูแลเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรื่องการดูแลสุขภาพ แบบองค์รวม ซึ่งคณะสงฆ์เราขณะนี้ก็มีพระอสว ซึ่งเป็นแกนหลักแกนนำในการที่จะ ทำให้ การดูแลสงเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์ ที่อาพาธเจ็บป่วยนั้น ได้อยู่อย่าง ปกติสุข ก็มีการตรวจสุขภาพประจำปี หลังจากนั้นก็จะ มีการเยี่ยมให้กำลังใจพระติดเตียงติดวัด นอกจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมการเสริมสร้าง สังคมชุมชน ร่วมกับอสมร่วมกับพระอสวระดับตำบลอำเภอ และก็เจ้าหน้าที่รพสต ในการเยี่ยมเยียนผู้ป่วย เพื่อไปดูในด้านจิตใจ นอกจากนั้นก็จะเป็นการสร้างพลัง ขับเคลื่อนพุทธธรรมนำสุขสู่ประชาชน วันนี้ก็เป็นวันที่หมู่เฮาทั้งหลายต้องเผชิญกับ บรรยากาศอากาศที่มันค่อนข้างจะเย็น แต่เราต้องดูแลสุขภาพในการทำให้ร่างกายเราอบอุ่นตลอดเวลา เพราะว่ากินอิ่มกินอิ่มนอนอุ่น เรื่องหุ่นนั้นเราต้องไปว่ากัน เพราะฉะนั้นกินอิ่มนอนอุ่นมันก็จะทำให้อาหารทางกายเราดี อาหารทางใจเราดีแล้วก็ช่วงนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็ ออกวัดปฏิบัติ การเข้าปริวาสก็ดีการเข้ากรรมเป็นลุกขมูลก็ดีโสสากรรมก็ดี ก็ได้ให้ธรรมะสาระเชิงอ่าเชิงรุกให้แก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน หลายที่หลายวัด ก็จะมี จะมีที่ ทาง ตำบล บ่อขุนหวานก็มีวัดต้งตุ๋ม ที่เปิ้นได้นิมนต์อาตมาภาพไปเข้ากรรมปฏิบัติธรรม นอกจากนั้นก็ จะเป็น หลายๆที่ที่ในตำบลในอำเภอสันป่าตองนั้น ได้เข้ากรรมคือว่าเข้ารุกขมูลซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ที่จะต้องสร้างสาธารณสงเคราะห์ให้แก่ประชาชน แล้วสร้างสามัคคีธรรมให้แก่สังคมชุมชน คือได้ มีความสามัคคีธรรม น้อมนำศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้เข้าไปปฏิบัติฟังเทศน์ฟังธรรม แห่งประการหนึ่งคือมีความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อพ่อแม่ผู้ล่วงลับดับขัน เราก็มีการไปตานขันข้าวไปใส่บาตรหยาดน้ำ แล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นตานธรรมอุทิศให้ผู้ตาย ส่วนวัตถุประสงค์ของแต่ละที่นั้นก็บ่เหมือนกัน บางที่เพิ่นก็สร้างเมรุบางที่ก็สร้างศาลาบางที่ก็พัฒนา อ่าบริเวณ บางที่ก็ อ่าต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พัฒนาในเรื่องของสุสานตรงนั้นคือมันเป็นสัปปายะเป็นที่อยู่ที่เหมาะ หันแล้วบ่น่ากลัว เพราะฉะนั้นในจุดของ อ่าพระนักเผยแผ่ก็ดีหรือว่าพระธรรมทูต ก็ได้ออกไปเผยแผ่และได้ออกไป สู่ธรรมะในช่วงของการเข้ากรรม นะเป็นประจำ นอกจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมงานบุญ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเริ่มมีละ งานปอยหลวง นะวันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหรือสาม สี่ ห้า หกนี่ก็วัดขุนคง อำเภอหางดงนะปีนี้หางดงมามามาบ่อย แล้วก็จะมีที่วัดอ่า อรัญญวาสบ้านปงเนี่ยก็จะทำบุญอย่างยิ่งใหญ่ ในสถานที่บนดอย ซึ่งเป็นโลหะปราสาท ที่สร้างอย่างงดงามสร้างอย่างสวยงาม ซึ่งท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสก็ได้เกริ่นนำมาในเรื่องของการจะสร้างบุญ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีการปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศล คือแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลปัจจุบัน เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ ได้ติดตามไปได้ที่วัดบ้านปง วัดอรัญญวาสบ้านปง เพราะท่านเจ้าอาวาสท่านกำลังประดับตกแต่ง ทำเป็น น้ำตก น้ำลงมาจาก ดอยงามสู่พื้นที่ราบเพื่อที่จะทำให้เกิดความชุ่มชื่น และก็มีการปลูกต้นไม้ บัวน้ำบุตร หอมหมื่นลี้เนี่ยแล้วก็ต้นไม้มงคลต่างๆหลายต้นหลายหลายพันเพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างป่าอนุรักษ์ต้นไม้ไว้เพื่อให้มีการ ดูดซึมดูดซับน้ำไว้ ใช้ประโยชน์ในอนาคต เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นโครงการของคณะสงฆ์เป็นโครงการของพระ นักพัฒนา อาจจะเป็นหน่วยอบรมประชาชน แล้วก็เป็นวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อที่จะทำให้เกิดห้าสอในชุมช ในวัดคือร่มอาราม ร่มอารามจะทำให้มีความสงบสุขก็ต้องมีห้าสอเข้ามา ห้าสอคืออย่างสะสางสะอาดสะดวก แล้วก็สวยงาม สวยงามตามเรื่องของอ่าความเป็นจริง บ่ได้วัดใหญ่วัดน้อย วัดใหญ่วัดน้อยบ่เกี่ยวแต่ว่าอยู่ที่ว่าการพัฒนาชุมชนเข้าใจมากน้อยเท่าใด นอกจากนั้นก็จะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ในชุมชนสังคม ให้เกิดขบวนการทำงานให้จิตใจดีสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพกายใจดี ชาวบ้านเข้าวัดมาก็มีความรู้สึกว่าสดชื่น สบายตา วัดเขียวขจีไปด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารมีตึง ดอกไม้กินได้ ต้นไม้คือออกซิเจน นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ยังคงค้าง ในเรื่องของข่วงแก้วอาราม ข่วงแก้วอารามเนี่ยก็จะต้องมีดินหินทรายญาติโยม ยังมีทรายมีอย่างฮือบ่ฮือมีอ่า ตัวหนอนตัวอิฐนักล้ำไปแต่ฮือมีจุดของทรายเนี่ยเพราะว่ามีทรายมีอย่างเพื่อที่จะซับน้ำในวัดเพื่อลงสู่ดิน หากว่าเราเอาดินมาถม เราเอาตัวหนอนเข้ามาปู เวลาฝนตกมันก็ไปซับไปซึมมันก็จะเอ่ออยู่ในวัดนอกนั้นก็จะท่วมไหลออกไปสู่ชุมชนก็จะเป็นปัญหาในอนาคต เพราะฉะนั้นก็มันมีหินหินดินทรายก็จะซับลงไปในดิน ในพื้นดินก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน เพราะฉะนั้นนี่ฝากหลายๆที่โดยหลายๆวัดจะไปมองหาแค่ความงามของมันมีจุดที่จะมีหินดินทรายไว้โดยพ่อง เพราะฉะนั้นอย่างวัดหัวลีเนี่ยก็จะมีข้างวิหาร นะน้ำลงจากวิหารลงมาก็จะมีดินมีทราย มีหินซึมซับไว้ แล้วก็จะได้ปลูกต้นไม้ เป็นธัญญาเป็นธัญพืชธัญญาหาร สามารถเก็บกินได้นะเพราะนั้นว่าปลูกพืชแบบ พืชผักสวนครัว ไม่ต้องกลัวอดผักโดยเฉพาะช่วงนี้อย่างที่อาตมาเกริ่นนำไว้ ในเรื่องสุขภาพของพระสงฆ์เนี่ย บางทีเราไปเน้นมันไปเน้นหวานน้ำไปมันก็จะกลายเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโรคไขมันคอเลสเตอรอลสูง แต่ขณะนี้ขณะเดียวกันเนี่ย ศรัทธาชาวบ้านก็ปลูกผักปลูกไม้แต่ว่ามันเอ็นเอียงไปด้วยสารเคมี เพราะว่ามันงาม ก่อนบ่ได้ใส่สารเคมีมันก็บ่สู้แมงสู้มดบ่ได้ ก็จะกลายเป็นการสิ้นเปลืองเรื่องยุกเรื่องยาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เคมีใช้อย่างเข้าไป ก็เลยกลายเป็นว่าบ่ค่อยปลอดภัย เพราะฉะนั้นการเราปลูกกินเอง เราก็สามารถเลือกได้นะปลูกกินเองผักกาดผัก อ่า เปิกกาหอมป้อมใบหอมก็ดีผักคะน้าคะน้าปลูกไว้เป็นแปลงเป็นแปลง หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมันก็จะทำให้เราได้อาหารที่ปลอดภัย ศรัทธาญาติโยมมาวัดก็สามารถเก็บไปกินได้เก็บไปใช้ได้ อันนี้ก็ถือว่ามันมีประโยชน์สำหรับตัวเราตัวเองและสามารถบอกให้ญาติโยมได้ตัวว่า ต้องทำอย่างนี้ หากว่าบ่มีจริงๆพื้นที่ท่านก็ ใช้วัสดุที่เหลือใช้เช่น ยางรถยนต์ก็ดีเราก็เอามาดัดแปลงเป็นรูปดอกไม้เอาดินเข้าใส่หลังจากนั้นก็ปลูก ผักปลูกไม้เข้าไป มันก็จะเกิดประโยชน์สำหรับการที่จะทำให้ อ่าบ่บ่ได้เสียเวลา แล้วก็บ่สามารถจะไปเป็นที่เพาะพันธุ์ยุงได้ เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสุขภาพดีเริ่มที่การกิน โดยเฉพาะอาตมาเนี่ยช่วงที่อาตมาหายไปอาตมาก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าลำไส้เปราะหรือว่าลำไส้มีมีแผล เพราะอย่างเพราะว่า บางที อ่าท่านอาจจะกินอาหาร อ่าบันนัก แล้วลำไส้เฮาก็เลยขาดอาหาร เมื่อมันมีกรด หลั่งออกมาบ่มีอย่างย่อยมันก็ไปกระทบกับลำไส้ เพราะอาตมานั้นส่วนมากก็จะเว้นเรื่องเนื้อ เว้นเรื่อง กินอย่างต่างๆส่วนมากก็จะกินอ่ามังสวิรัติ มีปลาป้องเป็นบางครั้ง นอกนั้นก็จะเป็นอาหารมังสวิรัติไปนักๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ภูมิต้านทานในเรื่องของ อ่าลำไส้กระเพาะอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง เมื่อมันบ่มีอย่างจะย่อยมันก็ทำให้เกิดผลระคายเคืองต่อ ลำไส้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็แนะนำให้เราได้ พัฒนาในเรื่องการกินขึ้นมาเห็นระดับหนึ่ง คือเว้นไว้เป็นช่วงๆเรากินปลาพ่องกิน อ่าของที่มันนุ่มๆอย่างแม้เราบ่กินเนื้อสัตว์เราก็ กินเนื้อปลา เป็นสัตว์น้ำเนี่ยมันก็คือเป็นไข่เป็นอย่างไป เพราะฉะนั้นกำลังอยู่ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการฉัน เพราะมันจะทำให้ อ่าความเคยชินก็จะทำให้มันเกิดปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็พยายามจะปรับ การกินให้มันอยู่ในระดับกลางๆ ที่มันบ่แข็งที่มันบ่มันเหนียวที่มันย่อยง่าย นอกนั้นก็เป็นการลวกผัก ทำให้มันมีอากาศลวกผักกินไป ตามกำลังที่มันมี จะเป็นผักคะน้าพ่อง อ่าผักชายาพ่อง ผักอันใดที่มันมีกากนักๆเนี่ยเอาก็ลวกมาจิ้ม น้ำซอสซีอิ๊วพ่องหรือว่า กินกับน้ำพริกที่มันบ่ค่อยเผ็ด มันก็เป็นการสร้างในเรื่องของสุขภาพภายในตัวของเราตัวเอง เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเนี่ย การกินการอยู่ของศรัทธาญาติโยมนี่ปัจจุบัน หากว่าเราอยู่ตามธรรมชาติมันก็จะทำให้เรามีความสุขตามอัตภาพ หากว่าเราวิ่งตามกระแสมันก็จะทำให้เราสิ้นเปลือง อ่าประเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อย มีจานร้อยบาท แต่ว่า ขณะนี้อาตมาได้เปิด <coughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะทำให้ หนึ่งประโยชน์ประหยัด ขึ้นที่บ้านสนุกซึ่งเป็น อ่าหมู่บ้านต้นแบบในเรื่องของ อ่าพระ อ่าพระ อ่าวัดส่งเสริมสุขภาพบ้านปวงสนุกตำบล อ่าสันกลาง อ่าตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซาวบาทขึ้นที่ในชุมชน หากว่าศรัทธาท่านใดผ่านไปผ่านมาสนใจที่จะ รับบริการอิ่มเต็มที่เพราะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องกำไรแต่ว่ามีความจริงใจในการที่จะบริการ พี่น้องศรัทธาในโครงการ วัดส่งเสริมสุขภาพบ้านปวงสนุก ส่วนวัดหัวรินนั้นก็จะเป็นวัด ส่งเสริมสุขภาพในด้านพระอสวดีเด่น ส่วนบ้านท่าเดือนั้นก็คือจะเป็น วัดส่งเสริมสุขภาพด้านเจ้าอาวาสดีเด่นที่ได้พัฒนาและกับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องการดำรงชีวิตของประชาชน เพราะฉะนั้นขณะนี้พระสงฆ์กำลังเดินบาตรบิณฑบาตอยู่ในช่วงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้ทำบุญตักบาตรเป็นทานได้กำลังใจได้กำลังศรัทธา และก็มีความรู้สึกว่า หลักธรรมน้อมนำเอาคำสอนขององค์พระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ใน ชีวิตประจำวันได้ ซึ่งอาตมาภาพเองในช่วงที่ อาตมาภาพได้ มีโอกาสสนับสนุนโครงการ ของวัดประชาราษฎร์สร้างสุขเนี่ยก็ได้ไปตรวจเป็นคณะกรรมการตรวจ ปีนี้อำเภอสันป่าตอง มีจุดลงตรวจยี่สิบวัด ก็เรียบร้อยไปแล้ว และจะมีการประเมินในวันที่สิบสองที่วัดแม่คอง อ่า ตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่เฮา ที่จะประเมินในเรื่องของวัดประชารัฐสร้างสุข ดีเด่นดีเยี่ยม แล้วก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เพราะปีนี้วัดในอำเภอสันป่าตองรู้สึกว่าจะมีการพัฒนาปรับปรุง หลังจากปีแรกนั้นเราพัฒนาจากวัดของเจ้าคณะตำบล ปีที่สองเราพัฒนาจากวัดหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ปีที่สามก็เลยกระจายลงไปเป็นวัดต่อจากหน่วยอบรมประชาชน แล้วเราก็ขยับไปเรื่อยๆ ว่าแต่ละตำบลนั้นจะส่งกี่วัด จะเสนอมากี่วัด คณะกรรมการเขาก็จะประชุม แล้วก็ออกกำหนดการไปเยี่ยม และก็ไป อ่า ก็น้องว่าไปประเมินในเรื่องของความพร้อม ไปประเมินในเรื่องของ อ่า ความเรียบร้อย พอเหมาะพอดีการอนุรักษ์รักษามรดกล้านนาก็ดี หรือว่าการที่ทำให้ชุมชนประชาชนเข้ามาสู่วัดสู่วา เพื่อให้เกิดในเรื่องของร่มอาราม เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่อยู่ใกล้วัดก็ดี ท่านก็พยายามเข้าวัดมีอย่างก็เอาไปฝากคือเจ้าไว้ปลูกไว้ฝังไว้ จะเป็นต้นไม้ก็ดี จะเป็นของที่มันหาได้ยากในปัจจุบัน เช่นสมุนไพรหายาก ดอกไม้กินได้ อ่า เช่นว่า อ่า ดอกอย่างห้องฮะที่เรากินได้ ดอกที่เรามาทำอาหารได้ เอามาทำสีธรรมชาติ ทำเป็นอาหารของหวานได้ เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็พิจารณาเอาว่าอันใดมันมีเยอะมีประโยชน์ อันใดบ่มีประโยชน์ อันใดมันเป็นโทษ อันใดมันบ่เป็นโทษ อันใดเป็นคุณ อันใดเป็นบ่เป็นคุณ สำหรับชีวิตของเรา เราก็พยายามที่จะพัฒนาในองค์ความคิด โดยเฉพาะเราไปโรงพยาบาลเนี่ย เราก็ได้หัน หันหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมันเป็นบทเรียนและก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของหมู่เฮา ว่าเราไปหันคนไข้แต่ละอย่างเนี่ย เราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตจะได้พ่อง เราไปดูห้องฟอกไต เราก็หันคนไข้ไปฟอกไต วันละสองชั่วโมง อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้ง ก็ซื้อแสนที่จะทรมานเวลานาทีผ่านไปเนี่ย เราต้องไปนอนรอนอนรอในการที่จะเอาเลือดเขาออกมาฟอก แล้วก็เข้าสู่ที่เดิมเนี่ย หันแล้วมันก็รู้สึกว่าบ่ค่อยสบายใจเท่าใด เพราะฉะนั้นก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมไปพิจารณาซึ่งขณะนี้ตั้งโครงการของ อ่า โรงพยาบาล สันป่าตองเนี่ยก็มีการทำบุญตักบาตรไป อ่าส่วนมากก็ วัดหัวลีนก็ได้ไปเป็นบางช่วง แล้วก็ได้ไปปรับปรุงกุฏิหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ได้ใช้ กุฏิหลวงปู่นั้นไปนั่งนัก ตอนเพิ่นสร้างอ่า โรงพยาบาลหรือว่าตึกสุภัทโท ซึ่งขณะนี้ก็ได้ไปปรับปรุง เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่มันชำรุดทรุดโทรมเพราะวันใช้เวลามาหลายปี ได้เปลี่ยนเทิงได้เปลี่ยนพรมแล้วก็ได้จัดเก้าอี้ อ่าเป็นที่รองรับพระเจ้าพระสงฆ์เวลาไปตรวจสุขภาพก็ดีไปพักที่หั่นแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะเอารถมารับพระสงฆ์เฮาเพื่อเข้าพบหมอ หรือว่าท่านจะรอรับยาท่านก็รอตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เอายามาส่งที่กุฏิ หลวงปู่ เพราะฉะนั้นก็เป็นการจัดระเบียบเพื่อพระสงฆ์ไม่ได้เข้าไปปะปนอยู่กับศรัทธาญาติโยม ก็ถือว่าเป็นการสร้างในเรื่องของอัตลักษณ์ที่ดีงาม เพื่อมันเกิด ความดีความงามความเหมาะสมเพราะว่าการไปปะปะปนหรือว่าไปอยู่กับญาติโยมบางทีก็ทำให้ภาพออกมาบางงามบางคนเข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจเพราะอย่างเพราะว่าเราไปโรงพยาบาลเนี่ยมันหลากหลายไม่ใช่ว่ามีแค่คนพุทธ มันมีทุกศาสนามีศาสนิกชนอื่นๆที่เพิ่นอาจจะมีความศรัทธาอาจจะมีความ อ่าบ่เข้าใจ ในเรื่องของ กองวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็ทาง โรงพยาบาลสันป่าตองโดยท่านผอ.สุวิทย์ท่านก็ได้ อ่าฮื้อ โรงพยาบาลสันป่าตองเป็นโรงพยาบาลต้นแบบต้นพิมพ์ ในเรื่องของการสร้างเอกภาพ ส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์และก็มีการให้ธรรมะ อ่า ยาใจ ที่ อ่าจุดประชาสัมพันธ์ คือศรัทธาญาติโยมได้ฟังธรรมะ หลังจากที่จะไปรอกันตรวจคือเจ้าหน้าที่ได้มีความพร้อมในเรื่องของการเตรียมพร้อมยอมรับในคนไข้ที่จะมาวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยก็ดีเพราะฉะนั้นหมอต้องเข้มแข็ง นะหมอต้องเข้มแข็ง โรงพยาบาลก็ต้องแข็งแรง แล้วก็ คนไข้ก็จะต้อง ชื่นชมชื่นใจ สุขใจนะเพราะฉะนั้นวัดก็เหมือนกันน่ะ เจ้าอาวาส แข็งแรง วัดเข้มแข็ง หรือว่าวัดอาเจ้าวัดเข้มแข็งวัดแข็งแรง ประชาชนสุขใจมันก็ทำให้ ไปกันได้แต่ว่าทุกเจ้าก็เป็นอล่อป้อแป้เนี่ยหยังก็ได้มาพอวัดก็โอ้พอตรงใดก็รู้ก็ แล้วหมด เข้าวัดไปหมอง ศรัทธาเข้าไปแล้วจิตใจก็บ่ม่วนบ่งานละบ่ชื่นใจละ เพราะฉะนั้นวัดจะต้องเป็น รมณียสถาน อันที่เข้ามาแล้วชื่นใจบุคคลใดได้มาเห็นแล้วมีความสุข แล้วปรารถนาจะปิกย้อน ปิกมาเห็นปลาหมู่ปลาจุมมาแล้วก็จะได้มาสร้างบุญสร้างทานร่วมกัน นอกจากนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด จะเข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่กี่วันแล้วเพราะฉะนั้นหลายวัดก็จะมีโครงการสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามชาติ แล้วมีการทำบุญตักบาตรต้อนรับพุทธศักราชใหม่ ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมใกล้บ้านไหนท่านก็ไปทำพิธีบ้านนั้นวัดใดก็คือวัดของฉันนะคิดว่าอย่างนี้จะสร้างบุญสร้างบารมีสร้างได้กุฏิ วันนี้อาตมาภาพเข้ากับผมพระครูประชานุกูลเจ้าวาดวัดหัวรินประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลทุ่งสะโตก ประธานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า และประธานพระอสวรุ่นที่สองอำเภอสันป่าตอง เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมใจมงคลประชานุกูลศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยเชิงพุทธ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทางเจ้าของรายการ ที่ให้โอกาสเก้ากับผมอาตมาภาพได้มาออกรายการธรรมะรับอรุณวันนี้ขอได้เป็นบุญเป็นกุศลและขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองปกป้องศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังปิตาคุณังมารดาคุณังอาจารยคุณังสัพพะปะปังวินาศสันติขอบุญบารมีคุ้มครองปกป้องศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายที่ได้รับฟัง <coughs> รายการนี้เพื่อมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานทุกท่านทุกคนจุตนจุองค์ด้วยเทอญเจริญธรรม